ส่งเลยนะ
อ่ะ
พี่
สวัสดีครับ
มีแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับในส่วนของ กล้องนะครับกล้องหน้านะครับในส่วนของ iPhone 12promax นะครับ อันนี้คือกล้องเสียนะครับ เป่าวอร์มๆนิดนึงนะครับ มันจะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ iPhone นี่ใช่ครับพอนะ
เอซูด เอซูด
เครื่องพี่หนุ่มอยู่ใช่ไหม
หวาดเสียวเยอะเราไม่ไหว
มันเป็นอะไร
บ่ขึ้นหรอ
ลายบัวมันขาดว่าเลยใต้เลเยอร์
มันไม่ขึ้นไปแล้วลองมาตั้งหลายจอก็ไม่ขึ้นสักจอ
ที่ตั้งเขาเรียกว่า เป็นอะไรอยากไปต้องเปลี่ยนแบบ
ครับพี่
ของใคร
ฮะ
ของใคร
ของเฮียบอส ใช่กันนะ
ลองดูว่าเป็นที่แบบไหนต้องกระตุ้นแบบหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ได้สอน
จากนั้นนะครับให้เรานะครับมาทำการนะครับเจียนะครับ
ต้องเปลี่ยนอะไรไม่กระตุ้น กระตุ้นไม่ได้
ตัดนะครับ
ไม่ลองดูให้หน่อยต้องดูรายละเอียดก่อน
นิดนึง
เด็กร้านพี่ดูเหงา
แล้วเด็กคนกลางมันลำบาก
เด็กร้านพี่ดูเหงา
ทำใจไม่ได้คนกลาง
เห็นหน้าหนูยังไม่ได้เลย
คนกลางต้องทำใจหน่อย
ไม่รู้มันพวกมันเหงาอะเห็นหน้าหนูแล้ว
หอมไม่กินน้ำหอมเยอะ
ก็ ไม่สนิทกันเลยนะ
หอมไม่
ไม่ได้สนิทกันเลย
ไม่ล่าสุดที่กินอะไรวะ
อืม ไม่เลย ไม่
เอา
ไม่สว่างขนาดนั้น
กลับแล้วเหรอ
ไม่
หอมไหม เจอฝาแช่นี่หอมไหม
โอ้ปวดหัวมีวะ
ไม่ เคยเช้านะ
เฮ้ยไม่ต้องพูด
ปวดหัว
เราเข้าบ้านเช้าไม่ได้
ไม่ต้องพูดเพิ่งปวดหัวเด็กกินยาแก้ปวดหัวหน่อย
แต่พวกมันอะ อ๋อ ไม่หนูไม่เคย
มันหอมแล้วฉี่แมงสาบตายเลยนะ
ไม่เข้า
แมงสาบมันตายใช้ได้นะแมงสาบตาย
แต่ถ้าได้เป็นพี่ก็ไม่ใส่
ถ้าของตายโยก ผู้หญิงบอกหาผู้ชายออกไปปาก
โอ้
ผมว่า
คืนเลย
ผู้หญิงที่โดนน้ำนี่ไปไม่ได้นะ
คืนเลย
ฮะ
คืนเลยไม่ต้องทำ
เนี่ยคืนมาเลยนะ
อืม
เออ
ดูเลย
น้ำอย่างนี้น้ำนะ
พี่คะ
เธอบอกไม่โดนอะไรโหบัดซบที่ไหน
เดี๋ยวหนูมานะหนูไปหาดูเคสโทรศัพท์ก่อน
โอเคครับได้ครับ
ลูกค้าบัดซบที่ไหน
เจอเลยพี่
นานไหมอะคะพี่
อย่างนี้ไม่ไหวนะ
ก็เดี๋ยวครับพี่เอ
ไม่ไหว
เจ๊สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ขอเวลาสักครึ่งชั่วโมง
เออ
ครับ
แล้วเครื่องที่ reset ไปมันติดสวัสดีนี่ทำวิธีไหนได้ปะหรือไม่ได้
ต้องถามอาจารย์เขานะครับ
จานตั้ม
คิดอะไรได้
เครื่องที่มันติดสวัสดีทำอะไรเนี่ย
ไม่รับเมียไม่รับไม่รับ
ไอหก
ตันไปเอากาวติดอันนี้ให้หน่อย
โอ้ย
สแกนหน้า
เดี๋ยวนี้ดอทไม่ต้องใส่เลยให้มันดูว่าโดนน้ำมามันจะได้
กาวติดสแกนหน้า กาวหิม มา
ดอทมันใส่ถุงไว้ให้ก่อนก็ได้นะ ดอทมันไม่ต้องใส่นะ
ไป
มันบอกมันโดนน้ำมันเดี๋ยวจะได้ให้มันรู้
ไม่ แปะไว้ข้างหลัง
ลูกค้ามันที่เรียกที่หาย
แปะไว้ข้างหลัง
เออโดนน้ำไม่ยอมบอกเครื่องนี้ แล้วเราจะไปกินได้ยังไงเนาะ ลมขึ้นเลยอย่างนี้ เหนื่อยเลย ทำยังไงดี จะไปหาอะไร ที่เหลือมาเลยดูว่าเลย ต้องได้หรือว่าสักตัวสองตัว
ไม่ใช่เปลี่ยนจอไปซื้ออะไรมาแล้วจัดการให้
รู้เรื่องเลยเออซุปมันไม่แปลเลยซุป
ไอ้ตุ๊ดไม่รับซ่อมมั้ง
ไม่ใช่เปลี่ยนเฉยเปลี่ยนจอกับเปลี่ยนตัวนี้
ไปเจอมาเจอมา
ดูมีอยู่ มันรับซ่อมด้วย
ครับครับ
ผมไว้ใจ
อืม
ต้องไปที่อื่นนะ
ผูกคอตายเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้ ผมคอ
ไม่ต้องว่านะปวดหัว
เหม็นพายมันหอม แสบ
มันหอมดิพี่น้ำหอมมันต้องหอมดิ น้ำหอมมันจะเหม็นได้ไงอ่ะ
จนเวียนหัว
เออจริงแต่กลิ่นเหมือนดอกลิดอกลั่นทมดอกอะไรก็ไม่รู้
ยัง ของเราอะ โอเคนะครับจากนั้นก็ พับขึ้นมานิดนึงนะครับ
เออ ฮัลโหล ฮัลโหล อืมห่วย ฮะ ฮัลโหล
กาวใสอ่ะกาวใสติดไอ้
ก้าวสายอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลไป
อยู่ข้างบนครับ จะไปชื่ออะไรอยู่ หลังจากที่เรานะครับ ตัดเจียตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็นะครับให้เรานะครับ แปะตรงนี้นิดนึงนะครับ กันความร้อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ ใช้ความร้อนนะครับเบาๆนะครับ
เสือป่า
เป่าลงด้านข้างนะครับ เพื่อให้กาวนั้นละลายไปนิดนึง
เรื่องนี้
แป๊บเดียวนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดลงไปเลยนะครับ
เออพรุ่งนี้วันเสาร์พอดีเราเข้า
เรียบร้อยนะครับ เนี่ยแค่นั้นเอง ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ให้เรามาเก็บกาวนะครับ
เดี๋ยววันเสาร์
เก็บกาวบริเวณรอบๆด้านล่างนะครับ จะใช้กาวใหม่นะครับ ในการติดลงไป ตามขอบตรงนี้นะครับ กาวใหม่เราจะติดตามขอบตรงนี้ลงไปนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนะครับ I to C นะครับ เป็นตัว นี้นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ
ฮัลโหลครับ ครับผมว่า อืมจั่งใด
โอเค อันนี้เดี๋ยวเรา เก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ก่อนที่จะนำกล้องนะครับ เวลาเราซื้อมาเราจะต้องเช็คก่อน
ไม่เสีย
เช็คก่อนว่าตัวกล้องนั้นทำงานหรือเปล่านะครับ
ต้องเอามาเบิ่งว่าใส่ซ็อกเก็ตดีบ่
260364
เมื่อใดเข้ามาซื้อมาเบิ่งก็ได้ บนไอ้แพต่อตัวนะ
อันนี้กล้องหลังเนาะ กล้องหน้า โอเคนะครับ กล้องหน้าโอเคนะครับ ได้นะครับ โอเค
อืมเอาของมาเบิ่งก่อนจะได้มันยัง
จากนั้นเราก็ ปิดเครื่องนะครับ
ครับผมครับครับ
มาถอดแพรกล้องหน้าออก นี่นะครับพับไว้ก่อนแล้วก็ ส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนนี้เราจะตัดเลย
เอาอะไร
ขอครีมแดงหน่อยครับ ตรงนี้นะครับ
เออเดี๋ยวมดไปไหน
ซื้ออะไรครับ ซื้ออะไรนั่นวะ
ไปเที่ยวเขา
ซื้อจออยู่
ยังจะไปหาเจ้าในก้าเขาไม่มีเลย
นะเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับเราจะเก็บแพรเผื่อเอาไว้ใช้เครื่องอื่นนะครับ เก็บแพรนิดนึงเผื่อเอาไว้ใช้เครื่องอื่นนะครับ
ของ
หมดแล้ว
ของแบบแล้วครับ
ง่วงแล้ว
ใช่
ง่วงแล้วจริง
ถามหาได้ยัง
ไม่ค่อยได้หลับได้นอน
แล้วเมื่อคืนทำไมไม่นอน อ๋อทำโอ
ทำโอทำโอ ถือว่าเฮียอยู่เป็น
เออดีร้านไม่ปิดเลยโต๊ะของหน่อย เออของเฮียนี่สามรายการไง มาใหม่
ไม่รู้กันหนูมีแค่จอกับ
กล้อง
ฮัลโหลจ้า
จอกับกล้องตั้ม
ใช่จอกับกล้อง
ตูดต้องเปลี่ยนนะตูด
เปลี่ยนครับ
ฮัลโหล
โอเคจัดเลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวมา
เปิดครับ
ครับ
ทำอะไรเอ่ย
ไม่ มีการแล้วแค่ของเฮียนั่นการเฮียตกเกินไหม
พี่จะมาทำอะไร
ฝากแจ้งอีก ขอยืมปากกา
อ๋อโอ้ยลืมไปแล้วเนี่ย
มาดิพูดมาดิ
อืม
มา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 
ครับ
มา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 
ครับ
ครับครับครับ
ครับโอ้ น้องใหม่จ๋า เปลี่ยนจอที่เฮียตลอดจ้า
หล่อติดคิวเรา
ติดคิวก็ไม่ได้ค่ะ นานเท่าไหร่ก็จะรอ รอมีความหวัง
โอเคนะครับเราจะแกะออกมาแบบนี้แล้วก็
น้องใหม่ ไปฝากจอใหม่เลย
แล้วไม่ใส่ bubble มาออกัอ่ะ
ด นออกไปได้เลยนะครับตัวกล้องที่มันมาใหม่มันจะดันออกง่ายนะครับจะไม่มีกาว
เอา bubble มาในมืออ่ะ ไม่ต้องยัดลง
ติดมาไม่เยอะนะครับ
แทนที่จะเอาดีๆมาใส่จอตัวเองไว้
ไม่ใช่
โอเคเรียบร้อยนะครับ
เอาอันดีๆเก็บไว้เอานั่นๆเอามาให้
ทุกอย่างใช้ได้หมดแต่เปลี่ยนจอ
แล้วเราก็มาตรงนี้นะครับมาเก็บกาวนิดนึงเพราะว่าเวลา
ของใจสงสัยจอเขา
ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะ
เหนื่อยแล้ว
ติดนะครับติดกาวเก่านะครับ
น้ำมันกินเลย
กาวเก่า
ไม่ได้เก็บไว้หมด ต้องไปแคร์หมดละ
ก็เก็บนิดนึงนะครับเก็บกาวนิดนึง ระวังด้วยนะ
โหล 2 ทุ่ม อืม บ่ถ่าแล้วเลิกงานแล้ว มา มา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  มาสายกับมาพอลูกพี่แล้วก็พอไม่แล้ว จ้าจ้ะ
อะไรครับบอส
ฮะเวอร์ซาเช่
เออว่า
เวอร์ซาเช่หอมนะ อะไรถามเฮียเหรอ
อืม
จะทำ
ถามน้ำหอมเหรอ
จะทำ
เวอร์ซาเช่โอ้ของแพงเวอร์ซาเช่ for lady for women
อืม เอากลับมา
understand โอ้โหใส่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
ครับ
น้อยลงไปสิ
ครับครับ
วัดละหารไร่
มั่วก็เห็นแบบ
โอ้โห นั่นน่ะตัวแรกอะไรนะเดี๋ยว วิกตอเรียบอมเชลหอมตัวแรก ตัวที่สองตัวอะไรวะเฮ้ยมันนั้น ใส่ไปมีคนโหบอกโอ้โห เมื่อกี้
หลังจากนั้นนะครับใช้กาวของเรานะครับ
แล้วบอกทำให้ทำให้
ฮะ
ยังไม่ได้เลย
เป็นกาวที่สั่งพิเศษนะครับตัวนี้เราต้อง
ไม่ เมกา ชาร์จไม่เข้าต้องแฟดต้องเปลี่ยนตัว ต้องเปลี่ยนก้นมัน
อันตราย
ต้องให้ช่างทำแฟดเขาบอกแฟดมันเป็นชาร์จได้แต่มันแฟดไม่ได้
เรียน พี่อัดวิดีโออยู่
ฮะ
ติดตามตามหาหนูด้วย
โอ้ sorry I'm sorry
เออ
I'm sorry
ก็ยังไม่หยุด
จะเป็นกาวน้ำนะครับ เป็นแบบนี้นะอะไร ใส่ไปสักหยดหนึ่งสองหยด แบบนี้นะครับ ใส่ไปสัก
ชาร์จได้แต่มัน
สองหยดนะครับ
โอ้โหนี่เป็นไงเจ๋ง
ใส่ไปเยอะ
สุดยอด
โอเคนะครับ
สุดยอดลูกตาตาเสียวเลี้ยวไปไปด้วยกันได้เลย
ตอนนี้เดี๋ยวต้องระวังนิดนึงเพราะว่าแพรสแกนหน้าผมต่อลายไว้อยู่นะ
นี่ A7 เต็มแล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวดี A7 ดีชาร์จ
ไม่ได้
แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดนะครับตรงนี้ลงมานะ
ไม่มีตัวอะไร
ใส่กาวตรงนี้ไปนิดนึง
เนี่ย แป๊บนึงอย่าเพิ่งพูด
กดไปก่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ เราจะใช้ตะกั่วนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ตรงนี้นะครับ เวลาเราใช้งานเสร็จนะครับ ให้เราถอดตัวนี้ออกนะครับ ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ มา ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันแห้ง แบบนี้นะครับ เก็บไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวมา เทสกล้องกัน โอเคนะครับ แล้วก็เรามาลอง เทสกัน อันนี้กล้องเก่านะครับ เสีย โอเคนะครับ ก็มา รหัส260364โอเค อันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ ก็กล้องหน้า มาแล้ว อันนี้มันติดนะครับ อาจจะติดตรงนี้ให้ดูคร่าวๆเนาะ มานี่นะครับ อันนี้กล้องหน้านะครับ อันนี้มันติดแต่ผมยังไม่ประกบจอนะครับ เรามาเช็คในส่วนของสแกนใบหน้ากันนะครับ 260364นี่นะครับ อาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดอยู่ แต่ว่าสแกนใบหน้าทำงานนะครับ ก็ อย่างนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ